ครับโฟล์ควาเกนนะครับ ที ห้าจุดหนึ่ง นะครับ ก็เปลี่ยนกระป๋องน้ำใหม่นะลูกค้าซื้อมานะครับ แล้วก็เดนน้ำออกนะครับ จากนั้นก็เปลี่ยนน้ำยาหล่อเย็นใหม่สีชมพูสีแดงนะครับ อันนี้ วัดไปถึงแทบจะไม่ขึ้นเลย เนี่ยตกแทบจะสุดเลยนะฮะ ก็คือน้ำยา หล่อเย็นคุณภาพมันแย่แล้วนะหรือไม่ก็คือโดนของปลอมมานั่นเองนะครับ ก็เดี๋ยวเราเดนน้ำทิ้งนะ เปลี่ยนใหม่นะครับ แล้วเจ้าของรถนำกระป๋องมาให้ติดตั้งนะแทนใบเก่าที่แตกร้าวนะแล้วก็ทำการ เดนน้ำใหม่นะครับ แล้วก็เติมน้ำยาหล่อเย็นเข้าไปตรงมานี้ก็ใช้เวลาค่อนข้างเยอะนะครับ ก็ต้องรออุณหภูมินะครับวาล์วน้ำเปิดนะครับ จากนั้นเราก็ทำการล้างหัวฉีดนะครับดีเซล purge นะครับ ลูกค้าที่นำรถเข้ามารับบริการที่ช็อปของเรานะก็มีบริการ scan error นะครับเช็คโค้ดนะครับ แล้วก็เคลียร์ค่านะครับ ตัวนี้ก็เป็นบริการเสริมนะครับเมื่อไม่ได้คิดตังค์เพิ่มนะครับ ก็มาเปลี่ยนถ่ายน้ำมันนะครับ ก็มีบริการ
แสดงว่าไฟ safety belt มันเอาออกนะ
ขึ้นโค้ดนะพอประมาณนะครับ เป็นทุกคันนะครับ ไม่ได้ ตกใจอะไรนะเข้ามาก็ มีบริการลบโค้ดให้นะครับ ก็เรียบร้อยนะฮะสนใจแวะมาใช้บริการ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ
ไอตัวนี้